สวัสดีครับ วันนี้มีเมนู ต้มอึ่ง ไข่บักเอฟเลยนะครับ อื้อหือ หลังจากที่จับได้เมื่อคืน พริกจะใช้เป็นพริกสด ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตัวนี้ตัวเด็ดเลยนะครับ ยอดมะขามอ่อน อื้อหือ ใส่กะเพราหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราน้ำเดือดก่อนนะครับ โอ้ใกล้เดือดแล้ว โอเคครับน้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กับพริกสดที่ตำแล้วนะครับ จะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนเดี๋ยวค่อยดู พอดีเปิดตู้เย็นไปครับเจอผักขะแยง ใส่สักหน่อยสิครับ รสชาติมันจะเป็นยังไง ลองดู ว่าแล้วจัดไปคอยดูนะครับ นี่นะครับต้มอึ่งไข่ แซ่บๆนำกันเลยครับ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง ปิดฝาไว้ก่อน เครื่องมันเข้าที่ก่อนครับ ครับได้ที่แล้ว เราจะใส่อึ่งไปแล้วนะครับ ใส่ทีละตัวทีละตัวก่อน โอ้ ไม่ทันใจเทลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะมารอชิม รสชาติว่าจะเป็นยังไง ต้มต่อไว้ก่อนสักพักนะครับ ตามด้วยใบมะขามอ่อนที่เราเตรียมไว้นะครับ รอสักครู่ คนให้เข้ากันครับ ปิดฝาไว้สักพักหนึ่ง มาดูกันต่อนะครับใกล้จะปิดฉากแล้วนะครับ โอ้ย น่าจะแซ่บน่าดู ใส่กะเพราป่า แล้วก็ตามด้วยผักขะแยงนะครับ โอ้โห โทษทีนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน อื้อหือ สุดยอดแล้วครับ ว่าแล้วจัดไป ไอ้ยะ สวัสดีครับ